พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับซึ่งเป็นนโยบายของทางรัฐบาลแล้วก็เป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แก๊งนี้ก็เป็นแก๊งที่เรียกว่ากองร้อยปอยเป็ดนะครับที่มีการ เป็นลักษณะหลอกลวงประชาชนนะครับเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ อ้างตัวเป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับมีการใช้วิดีโอคอลแต่งกายเป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็หลอกในลักษณะที่ ผู้เสียหายหรือเหยื่อเนี่ยเป็นคนที่ไปเกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงการฟอกเงินนะครับ เขาก็จะมี ทีมงานที่แบ่งเป็น3ระดับนะครับ สาย1สาย2สาย3สาย1เนี่ยคือจะหาเหยื่อในเบื้องต้นนะครับสาย2ก็เริ่ม กระชับกลุ่มขึ้นมานะครับกลุ่มที่เริ่มหลงเชื่อสาย3นี่คือจังหวะสุดท้ายที่จะให้โอนเงินนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ผู้ต้องหารายนี้ก็ถือเป็นรายหลักนะครับที่ถูกเราเช็คในระบบเนี่ย มีการแจ้งความถึง163 ครั้งนะครับอันนี้คือเฉพาะที่เจอในระบบนะครับแต่ถ้าเกิด ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีมากกว่านี้อีกจำนวนมากนะครับที่ยังไม่ได้แจ้งความหรือว่าอาจจะไม่สำเร็จหรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วนอกจากผู้ต้องหารายนี้นะครับเราก็ยังจับผู้ต้องหาอีกคนหนึ่ง ซึ่งได้ส่งโรงพักเจ้าของหมายจับไปแล้วนะครับก็เป็นอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับชื่อนายรามินนะครับจับไปตั้งแต่ 2-3 วันก่อนนะครับ สำหรับผู้ต้องหารายนี้เนี่ยวันนี้ผมก็ได้พูดคุยกับเขานะครับเพื่อทำการขยายผลด้วยแล้วก็ ทางเจ้าตัวเนี่ยเขาก็ ยอมรับนะครับรับสารภาพแล้วก็ คุยกันอยากจะให้เพื่อเป็นประโยชน์ ต่อสังคมต่อประชาชนนะครับอยากให้เขาเล่าให้ฟังถึงไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยว่ามันเป็นอย่างไรนะครับก็ถือเป็นการเตือนภัยให้พี่น้องประชาชนทราบด้วยนะครับหลังจากแถลงข่าวเสร็จเนี่ยผมก็จะให้ ทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับมีโอกาสได้ซักถาม กับตัวผู้ต้องหารายนี้นะครับเขาอยู่ตั้งแต่ปีประมาณ เดือนกรกฎาคม 2516 นะครับจนถึงประมาณ 20 กว่าของเดือนมกราที่ผ่านมานะครับแล้วก็ เราเนี่ยจริงๆแล้วเราได้ทำการสืบสวนมาตลอดนะครับก็ทราบกลุ่มแก๊งนะครับหลายๆกลุ่มรวมถึงกลุ่มนี้นะครับ เราได้มีการสืบจนทราบว่า ไอ้กลุ่มกองร้อยปอยเป็ดเนี่ยเป็นใครบ้างนะครับแล้วเราก็ มีการ เฝ้าดูนะครับทั้งกลุ่มแก๊งนี้นะครับเมื่อ เราตรวจสอบสืบสวนพบว่าเขาเข้ามาเมืองไทยนะครับเราก็ทำการจับกุมนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดขออนุญาตให้ทางปอท.ได้ชี้แจงเพิ่มเติมครับ
ครับ <coughs> ขออนุญาตครับ ครับจากเคสนี้ครับเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคมปี 67 ครับได้มีผู้เสียหายนะครับ เข้ามาร้องทุกข์นะครับว่าถูกคนร้ายนะครับ หลอกข่มขู่ให้ตกใจกลัวนะครับแล้วก็มีการวิดีโอคอลนะครับโดยที่ปลอมตัวเป็นใส่เครื่องแบบตำรวจนะครับหลอกคุยนะครับจนกระทั่งหลงเชื่อนะครับก็เสียเงินไปมูลค่าเกือบ4ล้านบาทนะครับจากนั้นทางกองกำกับการ1บกปทนะครับก็ได้มีการสืบสวนนะครับสืบสวนติดตามมาตลอดนะครับมีการตรวจสอบจาก นโยบายผู้บัญชาให้ตรวจสอบจากระบบแจ้งความออนไลน์นะครับก็พบว่ามีแผนประทุษกรรมในลักษณะคล้ายคลึงกันนะครับถึง163เคสนะครับ แล้วก็จึงได้นำ ไปตรวจสอบจากในระบบ Big Data นะครับแล้วก็ทีม Social Monitoring ของบกปอทนะครับจนกระทั่งสามารถพิสูจน์ทราบได้ว่า บุคคลที่ปลอมตัวหรือแต่งตัวเป็นตำรวจเนี่ยเป็นใครนะครับจึงได้มีการ ขออนุมัติต่อศาลนะครับเพื่อออกหมายจับแล้วก็มีการจับกุมได้ ในวันที่2ที่ผ่านมาครับผม ทั้งนี้ทั้งนั้นจากการจับกุมได้นะครับก็จะมีการขยายผลนะครับจนกระทั่งได้ทราบถึงรูปแบบของผังองค์กรของการดำเนินการ รูปแบบแผนประทุษกรรมของแก๊งคอกลุ่มนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ทาง สารวัตรเขาเป็นคนอธิบายเรื่องผังองค์กรต่อ
ครับจากการสืบสวนนะครับ แล้วก็รวบรวมข้อมูลเนี่ยพบว่ากลุ่มนี้นะครับ มีการจัดทำที่ตั้งนะครับอยู่ที่ตึก 18 ชั้นนะครับ ฝั่งปอยเปตซึ่งเขาทำงานอยู่ชั้น 13 นะครับ โดยแผนประทุษกรรมเนี่ยจะมีแอดมินนะครับ คอยควบคุมระบบ SIM box นะครับ พอ SIM box เนี่ยโทรไปหาเหยื่อนะครับ ก็จะมีการโอนสายให้ กลุ่มที่เรียกว่าสายหนึ่งนะครับ สายหนึ่งเนี่ยจะทำหน้าที่โทรข่มขู่ผู้เสียหายนะครับ ว่า มีคดีฟอกเงินแล้วก็ข่มขู่ต่างๆนะครับ พอผู้เสียหายหลงเชื่อนะครับว่าติดคดีฟอกเงินเนี่ยตัวสายหนึ่งก็จะโอนสายไปให้สายสองนะครับทำการวิดีโอคอลตัวสายสองเนี่ยก็จะแต่งกายเลียนแบบตำรวจนะครับโน้มน้าวให้เหยื่อเชื่อว่าติดคดีจริงนะครับ เพื่อที่จะให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินเพื่อมาตรวจสอบนะครับ จากนั้นเนี่ยสายสามนะครับก็จะเป็นการแต่งกายเป็นตำรวจนะครับ อ้างว่าเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงนะครับ เพื่อทำการปิดบิลแล้วก็ส่งบัญชีธนาคารให้เหยื่อโอนเงินนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีสายปลอบนะครับ สายปลอบเนี่ยจะทำหน้าที่ปลอบใจเหยื่อนะครับ ว่าเงินที่โอนไปเนี่ยจะได้รับคืนแน่นอนนะครับ แล้วก็จะปลอบเพื่อที่จะให้เหยื่อเนี่ยโอนเงินครั้งที่2ครั้งที่3นะครับ เพื่อเพิ่มยอดนะครับ โดยกลุ่มขบวนการเนี่ยมีประมาณ 30-40 คนนะครับ นอกจากสายหลอกโทรหลอกต่างๆ แล้วเนี่ยยังมีชาว กัมพูชาและชาวจีนนะครับ จัดหาโปรแกรม AI เพื่อปลอมหน้านะครับ เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำการติดตามสืบสวนได้นะครับ แล้วก็มีล่ามนะครับเป็นชาวไทยที่สามารถพูดภาษาจีนได้นะครับ มีคนคิดสคริปต์ในการหลอกผู้เสียหายนะครับ แล้วก็มีชาวจีนที่ทำหน้าที่ควบคุมกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีฝ่ายการเงินนะครับทำหน้าที่จัดหาบัญชีม้า แล้วก็ ทำการแปลงทรัพย์สินจากเงินสดเนี่ยเป็นเงินดิจิตอลนะครับ ส่วนคนกลุ่มนี้มีการรับค่าจ้างโดยการจะมีบอสนะครับ บอสเนี่ยจะเรียก ผู้ร่วมขบวนการแต่ละคนเนี่ยเข้าไปในห้อง จากนั้นครับก็จะเป็นการจ่ายเงินให้เป็นเงินสดนะครับ ซึ่งจะไม่มีการจ่ายเงินเป็นเงินโอน เพื่อที่จะ ลบร่องรอยทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ จากการตรวจสอบนะครับเพราะว่าเงินที่หลอกได้เนี่ย คนกลุ่มนี้จะมีการแปลงเงินเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะมีอีกทีมหนึ่งทำการฟอกเงินออกมาเป็นเงินสดในสกุลต่างๆนะครับ หลายประเทศทั้งไทยเวียดนามตุรกีนะครับ จากนั้นก็มีการนำเงินที่ได้มาเนี่ยมีการแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายใน call center จ่ายเป็นค่าคอมมิชชั่นให้ทีมงานนะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็จะมีการส่งต่อให้หัวหน้าขบวนการและผู้รับผลประโยชน์สุดท้ายต่อไปครับ
ลักษณะการพักของคนที่ทำงานในแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ ก็จะเข้าไปอยู่ในตึกอาคาร 18 ชั้นนะครับ ไปอยู่ที่ชั้น 13 โดย จะเป็นทั้งที่พักและที่ทำงานนะครับ ก็มีทั้งคนที่จะเป็นทำงานเป็นคอลเซ็นเตอร์นะครับ แล้วก็ ไปอยู่เนี่ยก็คือไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับ อยู่ในชั้นนั้นนอนในนั้นกินในนั้นทำงานนะครับ เต็มที่เนี่ยให้ลงมาที่ชั้น 1 ไปซื้อของแค่นั้นนะครับ เพราะว่ายึดพาสปอร์ตยึดโทรศัพท์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ให้ทำงานคือหลอกคนไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดหลอกไม่ได้ก็จะถูกตีนะครับ ด้วยไม้เบสบอล นะครับ ก็อันเนี้ยเขาก็ ถือว่า ก็ให้การรับสารภาพแล้วก็ให้การเป็นประโยชน์นะครับ ก็เราก็จะทำการขยายผลต่อไปนะครับ
ครับสำหรับ เคสนี้นะครับคือภาพรวม ของเรื่องนี้เนี่ย คือตั้งแต่เมื่อช่วงประมาณกลางปี 67 นะครับ แผนพฤติกรรมเกี่ยวกับการ ที่แก๊งสแกมเมอร์เนี่ยหลอกเหยื่อว่าเหยื่อ เกี่ยวข้องกับการฉ้อโกงเกี่ยวข้องกับการทุจริต แล้วก็ จะต้องส่งเงินมาตรวจสอบเนี่ยช่วงนั้นกำลังระบาดนะครับดังนั้นเนี่ยผู้บัญชาก็ได้ มอบหมายให้ทำการตรวจสอบอยู่กับเรื่องนี้เราก็รวบรวมแผนพฤติกรรมแล้วก็ จัดเป็นเรื่องของกองร้อยปอยเป็ดขึ้นมานะครับ ทางสอบสวนกลางเนี่ยก็ได้รวบรวม ผู้ที่แสดงตนเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจบ้างแต่งกายเป็นเจ้าที่ DSI บ้างเนี่ยออกมา2ซีซั่นแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงมิถุนา67แล้วก็ช่วงมกรา68นะครับหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็มีการสืบสวนขยายผลจนมีการจับกุมในครั้งนี้ สำหรับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการดำเนินการในท่อนของการ จับกุม ผู้ต้องหาในส่วนของการเริ่มหลอก แล้วก็ ท่อนของการ หลอกเชือดเงินนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ย ก็จะมีการขยายผล เกี่ยวกับท่อนของการฟอกเงินรวมถึง พยายาม ขยายผลไปสู่กลุ่มผู้รับผลประโยชน์ตัวจริงซึ่งขณะนี้ เรากำลังดำเนินการอยู่ครับ
ก็ต้องเรียนว่าเคสนี้ก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะว่าเราใช้เวลาถึงประมาณครึ่งปีนะครับ ในการสืบสวนตั้งแต่ผู้เสียหายมาแจ้งความจน ขยายผลจนทราบถึงตัวละครบุคคลต่างๆในแก๊งนี้นะครับ ในโครงข่ายนี้นะครับ อย่างที่พูดไปแล้วนะครับว่า จริงๆใบหน้าที่เขาออกมาเนี่ยก็ใช้ AI ในการแปลงหน้าอีกทีหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้ง่ายต่อการสืบสวน ต้องเรียนว่า เราก็ใช้ ศักยภาพในความสามารถในทุกๆด้านที่จะสืบสวนจนทราบถึงโครงข่ายของเขานะครับ ไม่ว่าในเรื่องของคนทำงานหรือว่าคนฟอกเงินหรือตัว mastermind ต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวในลำดับต่อไปผมอยากจะให้ทางสื่อมวลชนนะครับ ได้ ถามคำถามกับผู้ต้องหานะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับ
เอา แอป
ถือไมค์เราไม่ได้พูดดีครับ